ดูดู รถ ขนาดรถ ยังต้านแรงน้ำไม่ ตอนนี้รถ มูลนิธิ ต่างๆความช่วยเหลือ มาช่วยเหลือกันเยอะแยะเลย แล้วก็มีข้าวมาแจก ข้าวมาแจก ข้าวของข้าวแล้วมาให้ มีน้ำมีข้าวมา นี่ครับ มีข้าวมีน้ำมาแจก
กับข้าวนะครับกับข้าว กับข้าวนะครับนะกับข้าวใครไม่ได้กับข้าวมารับได้ที่ของเย็นนะครับกับข้าว
นี่ ไม่ได้ข้าวมาแจกเขาแจก
เด็กน้อยมันจะหยิบง่ายกว่าเนาะ
นี่ครับ โอ้ประเทศไทยนี่
ไงลูกได้ไหมเร็วไหน
ความช่วยเหลือนี่ก็
ข้าวฟรีน้ำฟรีลูก
เยอะ กับข้าว
เนี่ยหลานป้าเนี่ยเอามาวางไว้เลยลูกเด็กน้อยเขาหยิบ เนี่ยวางไว้นี่เป็นบางส่วนก็ได้เด็กน้อยเขาหยิบง่ายตรงนั้นนะมันเป็นที่โคนแม่เลี้ยงไว้ตรงนั้นเลยลูก
จากรถครับจากรถเดี๋ยวเอาลงแจกไว้ที่จุดแจกประชาชนเลย บางส่วนนะครับบางส่วนน้ำเปล่าด้วย
นี่ครับ
เอาบางส่วนมาไว้ตรงนี้ลูก นี่นี่ในโต๊ะนี้เลยค่ะเพราะว่าเด็กน้อยมันหยิบง่าย
นี่ครับผม
เพราะว่าเด็กน้อยเขาหยิบง่ายตรงเนี้ยเพราะว่ามันน้ำมันไม่ท่วม
ครับผมโอเค
ตรงนั้นมันขี้เลนเขาหยิบยาก
เอ่อ นะครับ
เออตัวพักกันลูกเลี้ยงลูก
ครับเรียงเรียง
เสียงโทรศัพท์ใครละโทรศัพท์
ก็ให้
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อไปข้างหน้าต่อ
ครับผม
เดี๋ยวผมนั่งไปด้วยพี่
โอ้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความ โอ้
ล้างเลยลูกล้างเลย
ประเทศไทย โอ้
น้องๆคนไหนยังไม่ได้เข้านะครับมารับที่รถได้นะครับ
การช่วยเหลือ
เก็บแล้วมารับได้เลย
อืม
ข้าวกับน้ำเปล่านะครับข้าวกับน้ำเปล่า
น้ำ น้ำพวกน้ำ น้ำดื่ม พวกอาหารพวกกับข้าว
มาเลยค่ะมาเลยลูกหยิบมาเลยลูกหยิบมาเลย
โอ้โห
เอาแบบไหนหิ้วเลยลูกหิ้วเลย
โอ้ยมีน้ำใจหลั่งไหลเข้ามา โอ้
ตายหมดเลยเหรอ จะขอไปแล้วลูก
อันนี้เป็นข้าว เป็นข้าวเพื่อ จะแจกนะครับแจกข้าว
ข้างในข้างในเลยข้างในเลยจ้ะ ข้างหน้าข้างหน้า จ้ะจ้ะข้างในเลยนะ
แจกข้าวแจกน้ำครับ
จ้าจ้าจ้านั่นน่ะอยู่ตรงนั้นนะจ้ะ แต่ว่าร้านมุมข้างล่างเนี่ยมีแต่อดชักโครกได้เฉยๆนะคะเพราะว่ามันอุดหมดแล้วเพราะว่าน้ำมันท่วม
หยิบเลยหยิบเลย
น้ำท่วมกี่รอบแล้วป้าก็เลยเอาปูนอุดเลยก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิม จ้าได้เลยค่ะชักโครกได้เลย หนูข้าวได้เลยลูกข้าวได้เลยหยิบมาเลยลูกหยิบมาเลย น้ำสบายลูกหยิบมาไหนหยิบมาเลยลูก หยิบมาเลยลูกหยิบมาเลยค่ะน้ำฟรีข้าวฟรีลูก มาแล้วลูกมาหยิบมาเลย มีผัดหมี่ด้วยนะเด็กเห็นไหมผัดหมี่ ผัดหมี่อะไรค่ะผัดหมี่ อะไรค่ะพวก ของดีค่ะอะไรข้าวไข่ดงไข่ดาวก็มีอะไรลูกหยิบมาเลยลูกหยิบมาเลยข้าวฟรีน้ำฟรีหยิบมาเลยลูก เอาเลยลูกเอาเลย เอาไหนเอาน้ำเอาอะไรไหมลูก น้ำขวดเล็กขวดใหญ่
ดูสภาพรถ เกินกันอยู่นี่ สภาพรถ <laughs> แล้วก็
รถมันไหลทะลักมา
โอ้ดูดู รถ เนี่ย สังเก็บสภาพ ความเสียหายรถ โอ้ รุนแรงขนาดไหนดู ขนาดรถ ยังต้านแรงน้ำไม่อยู่เลย สภาพทาง ที่ปกติ เป็นปูนซีเมนต์เป็นลาดยางมะตอย อันนี้มีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นนะ ถ้า ถ้ามันแห้ง ก็ต้องปัดกวาดถนนกันอย่างใหญ่เลย ถนนทาง เสียหายเยอะ น้ำท่วมนี่ เสียหายกันเยอะ ถนน น้ำท่วม ที่โคลนก็ เดี๋ยวถ้าแห้งลงมาแล้วเดี๋ยว เทศบาลก็ต้อง มาเก็บกวาดมา ปัดกวาดมาเก็บกวาดอยู่แล้ว ดูมอเตอร์ไซค์ ไหลมาตามน้ำ หรือเปล่าหรือไปจอดก็เข็นมาเมื่อกี้เข็นมาเมื่อกี้หรือเปล่า
แต่ว่ากาแฟอะ โตะเตอะไปหมดเลย มันแห้งมาก เดี๋ยวเทศบาล